เราจะทำอะไรก็ว่าไปนอน ช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่ผมได้อ่านหนังสือ เขียนหนังสือเขียนกวีเขียนเพลง ได้คิดอ่านประเมินสถานการณ์ต่างๆเพราะช่วงเวลานั้นผมนอนดึกหน่อย
อืม ค่ะ
เพื่อที่จะตื่น6 โมงเช้า
อืม
แล้วก็มาทำชีวิตเหมือนเดิมทุกวัน
ค่ะชีวิตที่เหมือนถ่ายเอกสารตรงนั้นเนี่ยคุณณัฐวุฒิบอกว่าได้มีโอกาสกลับไปทบทวนเหตุการณ์ที่ผ่านๆมา
ใช่ครับ ใช่
คือมันแก้ไขอะไรไม่ได้แต่ถ้าย้อนเวลาไปแก้ไขได้มีเหตุการณ์ไหนที่คุณณัฐวุฒิอยากเปลี่ยนแปลงไหมคะ
คือผมอยากจะถ้าทำได้นะฮะ ผมอยากจะทำให้การเจรจาหรือว่าการหาทางออกโดยสันติ มันเกิดผลขึ้นมาจริงๆผมไม่อยากให้ พี่น้องผมหรือแม้กระทั่งตำรวจทหารต้องมาบาดเจ็บล้มตายในเหตุการณ์นี้ แล้วด้วยความสัตย์จริงนะครับผมไม่ต้องการให้ใครสูญเสียเพิ่ม ผมเจ็บปวดผมเสียใจกับความสูญเสีย จะพูดว่าผมเคืองแค้น ต่อชะตากรรมของพี่น้องเนี่ยก็พูดได้ แต่ผมคิดว่าสิ่งที่เราต้องทำก็คือ ต้องควบคุมความโกรธแค้นชิงชัง ต้องเก็บเอาไว้ข้างใน ให้เป็นพลังขับเคลื่อน เราเอาความโกรธแค้นชิงชังมานำหน้าในการเคลื่อนไหวไม่ได้
อืม
มันจะทำให้เราขาดสติและไม่เกิดปัญญา ผมไม่มีทางที่จะลืมเหตุการณ์เหล่านี้ผมไม่มีทางที่จะลืมความสูญเสียของพี่น้องเราและผมจะทำทุกอย่างเพื่อให้เขาได้ความจริงและความยุติธรรมกลับมา พูดไม่ได้ดัดจริตนะครับพูดตรงๆพูดจริงๆว่า ถ้าผมเลือกได้เนี่ย ให้เขายิงผมเสียก็ได้ คือ ผม มีความรู้สึกว่าแม้เราไม่ต้องการ ให้ ใครสูญเสีย เรายืนยันนะครับเอาไปสาบทสาบานที่ไหนผมไม่เคยประสงค์จะให้เกิดความรุนแรง ไม่เคยต้องการจะให้มีการใช้กำลังระหว่างกัน ผมไม่ได้ดีใจกับทหารตาย แต่ผมเสียใจกับทุกชีวิต ทีนี้ มันไม่ใช่เรา
อืม
มันไม่ใช่เรา มันกลายเป็นเรา ต้องมาดูมาอยู่กับความจริงที่เจ็บปวดแบบนี้ ผมรู้สึกว่าผมต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น และความรับผิดชอบนั้นถ้าจะเอาผมไปขังคุกขังตารางเพราะผมทำผิดจริง ผมก็ ไม่ปฏิเสธสิ่งนี้ แต่ถ้าผมไม่ได้ทำความผิด ต้องพูดความจริงและเอาคนที่ทำผิดมาถูกลงโทษให้ได้ ผมจึงต้องเอาความจริงมาเปิดเผยผมจึงต้องเรียกร้องความยุติธรรม ผมจึงพยายามช่วยเหลือคนที่ถูกคุมขังอยู่เวลานี้ แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ผมจึงต้องอยู่กับขบวนต่อสู้ของคนเสื้อแดงต่อ
อืม
เพื่อร่วมกันกับพี่น้องนำพาการต่อสู้นี้ไปโดยหลักสันติวิธี เพื่อให้เราได้ใช้สติให้ใช้ปัญญาในการที่จะเดินหน้าต่อไปได้ ผมอยู่ข้างใน ไม่เคยมีวันไหนที่ผมไม่คิดถึงความสูญเสียของเหตุการณ์ที่ผ่านมา ไม่เคยมีวันไหนที่ผมไม่คิดถึงคนที่บาดเจ็บล้มตาย และผมก็ คิดว่าไม่อยากจะให้มันเกิดขึ้นอีกนะครับ ผมยังไม่รู้ว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้นอีกข้างหน้ากับการต่อสู้ของคนเสื้อแดงในประเทศไทย แต่ผมรู้แน่ๆว่า เราไม่แพ้ แล้วผมรู้แน่ๆว่าวันหนึ่ง เราจะชนะ แต่ผมอยากให้เราชนะด้วยความสงบ ผมอยากให้ประเทศนี้เปลี่ยนแปลงสู่ประชาธิปไตยด้วยสันติวิธี พวกผม คิดแล้วว่าเราจะชนะอย่างไร คำตอบคือชนะโดยสันติวิธี ถามจริงๆว่าเครือข่ายอมาตยาธิปไตยคิดหรือยังว่าท่านจะแพ้อย่างไร คิดหรือยังว่าท่านจะแพ้โดยสันติวิธีหรือจะแพ้โดยวิธีการรุนแรงเหมือนหลายๆประเทศที่เขาทำกัน
ค่ะ
แต่ว่า อย่าไปคิดแค่ว่า ท่านต้องเอาชนะประชาชนให้ได้ อย่าไปคิดแค่ว่าถ้าท่านแพ้ จะเป็นเรื่องเจ็บปวดอับอายเพราะท่านพ่ายแพ้แก่ประชาชนซึ่งท่านมองว่าเป็นคนที่อยู่ต่ำกว่าอยู่ตลอดเวลา แต่ต้องเข้าใจว่า ถ้าประชาชนชนะชนะด้วยกันทั้งหมด เพราะพวกท่านก็เป็นประชาชน
อืม
พวกท่านก็เป็นคนที่ต้องการเห็นความสงบสุขเห็นความเจริญรุ่งเรืองเห็นความเสมอภาคเสรีภาพเท่าเทียมกันของประเทศนี้ ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าที่ท่านทำกันมาเนี่ยท่านคิดว่า ประชาชนเนี่ยได้เสรีภาพเพียงพอกับที่ท่านต้องการแล้ว
อืม
ท่านจึงบิดเบือนกดดันทุกอย่างเท่านั้นเอง
อืม
แต่ถ้าชนะนี่มันอยู่ด้วยกันได้มันไปด้วยกันได้ไม่มีปัญหา
ค่ะอีกภาพหนึ่งที่หลายคนเห็นสะเทือนใจโดยเฉพาะคนในครอบครัวก็คือภาพที่คุณณัฐวุฒิถูกตีตรวนเวลาที่ไปขึ้นศาลนะคะเคยคุยกับภรรยาคุณณัฐวุฒิบอกว่าเสียงโซ่นั้นมันบาดเข้าไปในหัวใจเหลือเกินตัวคุณณัฐวุฒิมีความรู้สึกว่าอยากจะยอมแพ้ไหมคะในอยู่ในสภาพแบบนั้น
ไม่ครับไม่เคยคิดที่จะยอมแพ้ไม่เคย แสดงอาการว่าจะวิตกอ่อนแอ แต่ว่าเห็นใจครอบครัว เห็นใจพี่น้องที่เขามาเยี่ยมทุกวัน เห็นใจพี่น้องที่ต่อสู้อยู่ในสภาวะการที่โหดร้าย เห็นใจ ผม ถูกตีตรวนก็วันแรกไปพบภรรยาที่ศาลเขาก็ร้องไห้ ผมก็เห็นใจเขา แรกๆเขาจะพาลูกชายมา ก็สงสารลูกชายว่ารู้ความและจะไม่เข้าใจ ว่าทำไมพ่อถึงถูกล่ามโซ่เวลาเดินไปเดินมา ก็เป็นความรู้สึกที่ผ่านไปด้วยความยากลำบากแต่ว่าเป็นหน้าที่ที่ผมต้องผ่านไปให้ได้ ผมมีหน้าที่ที่จะต้องเข้มแข็งในที่คุมขัง เพื่อให้พี่น้องข้างนอกมีความเข้มแข็ง ผมเชื่อว่าความเข้มแข็งของพวกผมในที่คุมขังจะเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องข้างนอก ในขณะเดียวกันความเข้มแข็งของพี่น้องข้างนอกก็เป็นกำลังใจให้กับพวกผม ก็อยู่กันแบบนี้ ก็มีกันและกันอยู่อย่างนี้ รัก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 กันเอาไว้ เป็นเพื่อนตายมีกันและกัน วันท้องฟ้าสีทองที่ฝัน ก็แค่ฉันและเธอไม่กลัว สู้ไม่สู้และสู้แค่ไหน ตอบหัวใจตัวเองให้ชัว แม้พื้นฟ้าเบื้องบนมืดมัว อย่าให้ตัวเราเองมืดมน ส่งยิ้มให้ใครคนนั้นฝ่าฟันภัยเพื่อพ้องชน ลุกขึ้นใหม่อีกหน ประชาชนรอวันก้าวไป หมื่นล้านความทุกข์ทน สักหนต้องถึงจุดหมายจะกอดเธอวันถึงเส้นชัย จะกอดคอไปทุกเส้นทาง
อีกบทบาทหนึ่งของคุณณัฐวุฒิ ไสยเกื้อนะคะ นอกจากบทบาทแกนนำนปชที่เราคุ้นเคยกันดีบนเวทีแล้วนะคะ แต่ว่าอีกบทบาทหนึ่งในฐานะความเป็นสามีความเป็นพ่อครอบครัวของคุณณัฐวุฒินั้นอบอุ่นทีเดียวนะคะ มีลูกชายกับลูกสาววัยกำลังน่ารักนะคะ วันนี้ก็ต้อนรับนะคะ คุณสิริสกุลไสยเกื้อนะคะสวัสดีค่ะคุณแก้มค่ะแล้วก็ลูกๆทั้งสองคนนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี
สวัสดีครับลูกสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะต้องถามคุณแก้มเลยค่ะว่า รอคอยวันนี้มานานแล้วยังคะ
จ้ะ
เด็ด
ก็รอคอยนานนะคะใช้นานมากกว่านี้ ก็ ถึงวันนี้ก็ดีใจแล้วค่ะ
ค่ะคือ9 เดือนเนี่ยก็คือรอวันนี้แหละที่ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันนะคะ
ค่ะก็รอหวังมาตลอดรอมาตลอดค่ะ
ค่ะ ค่ะตอนขึ้นเวทีครั้งสุดท้ายท้ายเนี่ยนะคะคือขึ้นด้วยเอาน้องช้างน้อยเนี่ยขึ้นเวทีด้วย
ค่ะ
ค่ะตอนนั้นความรู้สึกเป็นยังไงคะ
คือช้างน้อยอ่ะเขาบอกว่าคิดถึงคุณพ่อเขาก็เลยบอกว่าแกบอกถ้าคิดถึงคุณพ่อลูกก็ต้องไปพูดหาคุณพ่อสิ แล้วลูกจะพูดยังไงก็บอกว่าน้องช้างคิดถึงคุณพ่อคุณพ่อกลับบ้านได้แล้วแกบอกถ้าลูกไปพูดเดี๋ยวคุณพ่อกลับบ้านได้เลย มันก็จริงเหมือนกันนะ
ค่ะรออีกไม่กี่วันนะคุณพ่อก็ได้กลับมาคิดถึงคุณพ่อไหมคะน้องช้างน้อย
<laughs> ก็ได้ ใช่ก็ได้
คิดถึงเหรอคะค่ะคิดถึงนะคะตอนนี้ดีใจแล้วนะคุณพ่อกลับมาอยู่ด้วยแล้ว
ครับ
ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยชีวิตแต่งงานของคุณณัฐวุฒิกับคุณแก้มเนี่ยจะบอกว่ามันก็มีภูมิคุ้มกันมาตลอดอย่างนั้นก็ว่าได้ถูกไหมคะเพราะว่าตอนที่แต่งมาใหม่ๆคุณณัฐวุฒิก็คือเข้าเรือนจำไปช่วงสั้นๆใช่ไหมช่วงนั้น
ฮะฮะ ใช่ คือ มันเลิกที่จะเจ้าบ่าวจะยกขันหมากไปบ้านเจ้าสาวเนี่ย เช้ามืดของวันที่ 29 เมษายนปี 50
เตยเตย เตย
ค่ะ